เป็นดอกไม้ที่อยู่ข้างถนนหากมองจากคนที่ชอบครดูสวยงามเรียงท่าน,นาคณะกรรมการที่ปรากพวกเรามาจากโรงเรียนหนองแวงวิทยาคมวันนี้มาขับร้องเพลงคุณธรรมในบทเพลงใครงามเลิศในป,ปัตตุกีคำร้องคำนองเรียบเรียงภูมินุชาลี Do you ជំម្មទ៉្ម្ម្ เราทั้งหมดงานเลิกเท่ากันบางคนนั้นสวยงามจากใจบางคนใช้คำพูดให้สวยงามบางคนมีรูปร่างที่งดงามสุดท้ายก็มา